ตัวนี้มันเลี้ยงลูกดี เอาไว้นำกัน บ่ว่าตำลูกจักเทื่อ งัวบางตัวมันตำลูก มันหวงหญ้า ลูกก็บ่ได้กินจักเทื่อเด้ค่ะ ห้าบางแม่ แต่ว่าแม่นี่มันดีนี่ มันเลี้ยงลูกดีนี่ พี่น้องเบิ่งเปียง ลูกก็ตัวใหญ่ส่ำมันแล้ว น้องเดือนเต็มน่ะ ตัวใหญ่ส่ำแม่แล้วเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงวัวทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ มื้อนี้คือเก่าค่ะ ช่วงเย็นอยู่กับคอกบ้านๆ เลี้ยงวัวพื้นเมืองเนาะค่ะ เลี้ยงวัวพื้นบ้านเฮาเน้นซื้อแม่พันธุ์ราคาต่ำเนาะค่ะ เพื่อเป็นการลดต้นทุนในการเลี้ยง แล้วก็เน้นเลี้ยงระยะยาวค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ ช่วงเย็น อันนี้คือบ่ทันได้เอาหญ้าให้เนาะค่ะ อีกจักหน่อย ผู้เลี้ยงเพิ่นสิเอาหญ้าให้นี่ค่ะ เริ่มฮ้องแล้วค่ะ ช่วงเย็น ตอนเนี้ยแดดยังแฮงอยู่เลยค่ะ พี่น้องเบิ่งเปียง นี่คือ 5 โมงครึ่งเลยเนี่ยค่ะ 5 โมงแลงเลยค่ะ 5 โมงครึ่ง กำลังสิ 6 โมง แดดก็ยังแฮงอยู่ เนี่ยค่ะ เบิ่ง อันนี้คือฮ้องเอิ้น ผู้เลี้ยงวัวเพิ่นกำลังสิเอาหญ้ามาให้เนาะค่ะ เห็นผู้เลี้ยงเพิ่นมา ก็เลยฮ้องเอิ้น นี่พี่น้อง งัวเฮามีทั้งเบิดเก้าตัวเนาะค่ะ ตอนนี้ นี่ค่ะ ได้มาใหม่ตัวหนึ่ง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ พ่อแม่พี่น้องแวะเวียนมาให้กำลังใจกัน คนเลี้ยงงัวนำกันเนาะค่ะ หาลางมื้อเฮ็ดคลิป เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดคลิปอีหยังให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ก็มาให้เบิ่งพัฒนาการ พามาชมงัวเฮาเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้กัน ให้คนเลี้ยงงัว เพราะว่าช่วงเนี้ยคืองัวมันราคางัวก็เริ่มสิมีการขยับเล็กน้อยเนาะค่ะ แต่ว่าบางพื้นที่นี่พ่อแม่พี่น้องทางบ้านก็คอมเมนต์เข้ามาว่าบ่ทันได้ขยับเลย ยังราคาเก่าอยู่เลย จั่งซี้นะคะ มันก็เป็นบางพื้นที่ที่ราคางัวมันสิมีการขยับ แต่ว่าการซื้อขายงัวกะ ตลาดงัวนี่เริ่มคึกคักขึ้นเด้ค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งคลิปหลายๆ คลิปนี่กะ ถ้างัวราคาถูก ถ้างัวดีราคาถูก การซื้อขายก็ยังดี ยังมีอยู่คือเก่า แต่ว่าในส่วนของงัวงามราคาสูงๆ คือจั่งก่อนหน้านี้ก็สิค่อนข้างหายนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่างัวงามซะแท้ แต่ว่าราคาบ่สูงนี่ การซื้อขายก็ยังมีอยู่คือเก่าเลยค่ะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้กำลังสิเอาหญ้าเข้ามาให้แล้วเนาะค่ะ นี่ ตากึกพุ้นน่ะค่ะ เบิ่งเปียง เบิ่งงัวเพิ่นเปียงค่ะพุ้นน่ะ มีแต่ตกกินดีๆ น่ะพี่น้องเบิ่งเปียง ผู้หาหญ้ากับมันหาว่าซั่น นี่ล่ะค่ะ มีตั้งแต่ตกกินดีๆ ดอกค่ะ งัวเพิ่นก็ได้ นี่ มันย้อนแสงแน่เนาะค่ะ ฝั่งนั่น นี่ค่ะ เบิ่งเปียง เพิ่นน่ะ โป้ขึ้นเลย โป้ขึ้นเลยเนาะ เพิ่นน่ะค่ะ เบิ่งผู้เลี้ยงเพิ่น ดีใจหลายเด้อเนี่ยค่ะ เวลาเห็นเฮาถ่ายคลิปจังซี่เนาะค่ะ กำมื้อนี้พามาเบิ่งพัฒนาการคอกเฮา งัวเฮานี่แหละค่ะ เด้ งัวใหม่เข้ามา ตัวนี้ก็มีแต่งัวลูกคอกเบิดละค่ะนี่ ซี่ตัวนี้มีแต่ลูกคอก ตัวนี้แม่สาวเนาะนี่ งัวน้อยมันก็อ้วนดีอยู่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าพวกโตแม่โตหยังมันก็สินั่นแน่ สิจ่อยแน่เนาะ เพราะว่าช่วงนี้เฮาขังคอก ตัวนี้เป็นแม่ที่ได้มาใหม่นี่พี่น้อง นี่ค่ะ แม่นี่ได้มาใหม่ 25 คะแนน ที่เคยถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ ทางบ้านคอมเมนต์เข้ามาว่าได้มาแต่ไสคือถืกแท้แม่นนะพี่น้อง บ่ทันได้เต็มดีปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าต้องรอช่วงเฮาปล่อยท่ง งัวมันได้กินเต็มกินอิ่มก็สิอ้วนเร็วแน่จังซี้ค่ะ แต่ว่าปัญหาการเลือกหญ้าก็บ่มี ปัญหาแคระปัญหาฮ้ายก็บ่มีค่ะ สำหรับงัวตัวนี้ แล้วก็บดครบเครื่องนะคะ บดดีมีเท่านี้ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เพิ่นว่าผ่านรอบแรกแล้วนี่พี่น้อง ตัวนี้ผสมไปผ่านรอบแรกเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะนี่ แม่แดงตัวนี้เฮา ตัวนี้มาอยู่นำเฮาได้ลูกผู้ พู้นค่ะ ผู้เอาหญ้าให้ เอาให้แบบนี้แหละค่ะ ยามแลง ตัวใดมันกินดี บ่เลือกมันก็สิอ้วนเร็วแน่ ถ้าตัวใดเลือกหญ้าแน่ กินยากแน่จังซี้ค่ะ ก็สิอ้วนยากเนาะ ในช่วงที่เฮาขังคอก นี่ คอกนี่หลักๆ สิผสมตาพ่อบราห์มันแดงค่ะ สิผสมเฉพาะพ่อบราห์มันแดง ถ้าเป็นคอกโบก็สิเวียนแน่ ช่วงหนึ่งก็ผสมชาโลเล่ อู้ ลูกออกมาก็โตใหญ่ดีมีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมื้อนี้สิไปคอกเจ้าของอยู่ค่ะ เดี๋ยวบ่ได้ถ่ายคลิปคอกยายลงช่องหลายมื้อ ทางบ้านเพิ่นถามหาแล้วค่ะ อยากเห็นงัวแม่แดงตัวใหม่ นี่ค่ะ แม่แดงตัวใหม่ที่ได้มา นี่ ย้อนแสงแน่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นว่ามันฮู้บ่นะค่ะ ผู้เลี้ยง เพิ่นว่าฮู้ดีแท้นี่ค่ะ เพิ่นว่าฮู้ดี โป้ขึ้นเลย เออ เพิ่นว่าอยู่คอกนั่น งัวมันซิดบ่นะค่ะ งัวมันฮ้ายบ่นะ อยู่คอกของอันโบนะคะ ตัวแม่แดงใหม่นะ เพิ่นว่ามันซิดหัว มันสะบัดหัวงิกๆ นี่ค่ะ ตัวนี้ ย้อนแสงแน่เนาะค่ะ อุ้ย ฮ้อนได้ฮ้อนดีพ่อแม่พี่น้อง ตัดเข่าบ่เนี่ย ผู้เฒ่าก็พากันตัดเข่ากลางแดด ตัดเข่าให้งัวกินจังซี่ล่ะค่ะนี่ อันนี้ก็เทิงเข่าเทิงหญ้าปนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่ก็สิมีแต่หญ้าล่ะพี่น้อง ตัวนี้มันเลี้ยงลูกดี เอาไว้นำกัน บ่ว่าตำลูกจักเทื่อ งัวบางตัวมันตำลูก มันหวงหญ้า ลูกก็บ่ได้กินจักเทื่อเด้ค่ะ ห่าบางแม่ แต่ว่าแม่นี่มันดีนี่ มันเลี้ยงลูกดีนี่ พี่น้องเบิ่งเปียง ลูกก็ตัวใหญ่ส่ำมันแล้ว น้องเดือนเต็มน่ะ ตัวใหญ่ส่ำแม่แล้วเนาะค่ะ นี่แล้ว เลี้ยงลูกดีจังว่าพี่น้อง ลูกมันก็ตัวอ้วนดีๆ เด้ค่ะ แม่น้องเดือนเต็มนี่ตัวแม่ อีกตัวหนึ่งก็บักแลมโบ้ได้ตัวผู้ นี่แม่ดำ ได้ลูกนำเฮาสองตัว ซื้อเข้ามาแต่ก่อนหมู่ ผู้ใดเห็นก็ว่ามันให้ลูกดี กล้ามเนื้อมันสูงค่ะ แต่ว่าลูกมันก็ออกมานวลทุกตัวค่ะ ตัวแม่สาวข้างในนั่นก็ออกนวลนวล ตัวลูกผู้ตัวใหม่ก็ออกนวลนวลเนาะค่ะ ลูกสิบ่ค่อยแดง ลูกสิออกสีนวลนวลเนี่ยพี่น้อง แม่เนี่ย แต่ว่าแม่อื่นเพิ่นแดงเบิดคอกค่ะ แม่อื่นมีแต่งัวแดงพู้น อันนั้นก็สีแดง อันนี้ก็สีแดงเนาะค่ะ หมู่บรรดาลูกๆ ยามเว็นก็สิออกมาอยู่นอกคอกจั่งซี้ล่ะค่ะ แต่ว่ายามแลงยามหยังเพิ่นก็เปิดคอกไว้ถ่าย่างเข้าย่างออกอยู่ค่ะพี่น้อง ตัวแม่มันเพิ่นสิผูกเด้ค่ะ ตัวแม่เนี่ยเพิ่นสิผูกเชือกไว้ แต่ว่าหมู่ลูกมันนี่ย่างเข้าย่างออกได้เบิดมื้อ แต่ว่าตัวแม่เพิ่นก็สิล่ามไว้เด้พี่น้อง นี่ค่ะ ล่ามไว้ นี่ นี่ เนี่ยหมู่เนี่ยค่ะ ล่ามแล้วเพิ่นก็สิเปิดคอกไว้ ให้ลูกมันย่างล่วงได้เบิดมื้อเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิตัดข้าวเด้เนี่ยค่ะ อีกจักหน่อย อีกจักหน่อยเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิตัด กะเทิงหญ้าเทิงข้าวปนกันล่ะพี่น้องนี่เบิ่ง หญ้าก็หลาย ไฮ่นี่ก็ตัดแล้วแน่ ไฮ่ต่อหน้าเฮา ตัดแล้วส่วนหนึ่ง ตัดแล้วบางหม่อง อีกบางหม่องก็บ่ทันได้ตัดเนาะค่ะ นี่ ตัวนี้ลูกแม่ดำเนี่ยค่ะ ตัวผู้น้อยตัวนี้ ลูกแม่ดำวังหัน ตัวนี้ลูกแม่แดง นี่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็สีแดงล่ะค่ะ คอกนี่ จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนว่าซั่นเนาะค่ะ คอกนี้เพิ่นมักสีแดง งัวแม่พันธุ์ก็สิมีแต่สีแดงๆ แน่ เพราะว่างัวแดงถ้าเปรียบเทียบกับงัวขาวนี่ บางพื้นที่ราคามันดีกว่า แต่ว่าบางพื้นที่เพิ่นก็ว่าบ่เกี่ยวเนาะค่ะ ละแวกโบเนี่ย แถวบ้านแถวคอกนำหมู่เนี่ยเนาะค่ะ ก็สีแดงก็สิได้สูงกว่าสีขาว กว่างัวเทากว่างัวดำอยู่เนาะค่ะ คอกยายเพิ่นก็ส่วนใหญ่ก็สิเป็นงัวสีแดง ผสมพ่อก็เป็นพ่อบราห์มันแดงเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ เกษตรกรท่านใดค่ะ ที่เพิ่งเข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนเลี้ยงงัวทุกผู้ทุกคนค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ